สวยงาม
น่ารับประทานมากแม่
กระทะแรก
จ้ะ สวย
เหมือนยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เนาะ
จ้ะแต่ก็โออยู่นะแม่
ปลามันตัวใหญ่
จ้ะ
มันต้องทอด แห้งนิดนึง มันก็เหลืองแหละแต่ว่ามัน
อืม
ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเหลือง ปลามันตัวใหญ่
จ้ะ
เมื่อคืน ถึงบ้าน เที่ยงคืนกว่า
จ้ะ
ไม่ทองคำ ไม่ทองคำ
สามเลย
รอบ รอบรองชนะเลิศไง
จ้ะ
มันต้องละเอียดนิดนึง ยังเหลือไว้รุ่น ปลามันตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ ปลาตัวใหญ่สี่ตัวโลห้าตัวโล
วันนี้ก็กรอกอีกนะคะวันนี้
จ้ะ
ห้าพันกว่าตัวพรุ่งนี้สิบแปดนะ สิบแปดวันเสาร์สิบแปดตุลาหกโมงเช้าใน Shopee กดได้เลย จะมีประมาณหนึ่ง หนึ่งพัน จะลงหนึ่งพันโลก่อน ส่วนจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เราจะทยอยลงนะคะทุกคน พันกิโลน่ะเราก็จะทยอยลงเราจะไม่ลงปึ๊บทีเดียว
จ้ะ
พอลงปึ๊บทีเดียวมันจะมีคนแบบ มีคนมากดใส่ตะกร้าไว้แล้วก็คาไว้ไงนะฮะแล้วก็ไม่ยังไม่ยอมจ่ายตังค์เนี่ย
เสียโอกาสคนอื่นเนาะคุณแม่เนาะ
เราจะทยอยทยอยลงไป
อันนี้เครื่องแม่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยละ
นี่จ้ะ
หั่นแล้วพร้อมยำ
นี่นะคะทุกคน ทอดปลาแล้วก็นี่จ้ะพริกมีหอมซอยมะนาว มีใบมะกรูด
ให้เอเอมันก็ สองคนผัวเมียแล้วผู้ติดตามอีกคนนึง
จ้ะ
แล้วก็วันนี้ใครไม่รู้อีกคน เดี๋ยวต้องดูในลิสต์ เจ๊พาหรือเปล่าหรือ หรือซักหรือไฮไม่แน่ใจ
จ้ะ
มีผู้ติดตามอีกคนนึง นี่แหละของอร่อย